พากินนกพิราบฮ่องกง หิวมากเหรอคะแม่แทบก็หิวมาก ลองชิมนกพิราบ กินนกพิราบเนี่ยเสียเวลามากนะทุกคน แล้วทุกคนก็มองฉันเหมือนแบบลุ้นเอาใจช่วยว่าฉันจะกินนกพิราบแทะจนออกมาหมดไหม จะลองนั่งนะคะ รถไฟฟ้าใต้ดินของที่นี่นะคะ ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ จะรอดหรือจะร่วงนะ <laughs> จะหลงหรือเปล่านะ ออกมาจากรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วนะคะ ตอนนี้มาจิมซาจุยใช่ปะก็จะมากินร้านอาหารเจดการ์เด้นนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่แบบชอบกินมากที่นี่นะคะ กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ซึ่งรถไฟฟ้าที่เนี่ยก็เหมือนรถไฟฟ้า MRT ที่เมืองไทยเลย แต่ที่ไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่าแบบไม่อยากถ่ายรถบนรถไฟฟ้า บางคนเขาอาจจะแบบไม่สะดวกใจแล้วเขาอาจจะไม่ชอบอย่างเงี้ยเคารพเขาเนาะ โอเค เดี๋ยวเราออกกันเลยค่ะ ไปกินข้าวกันค่ะ เดี๋ยวไปร้านอาหารก่อนเนาะไปค่ะ ตามหัวหน้าทัวร์ไปนะคะ ใส่เสื้อ National Geographic ด้วยวันนี้ก็คือย่านที่คุ้นเคยนะคะ จิมซาจุย มันจะแน่นๆอย่างนี้แหละ ตึกที่จิมซาจุย ซึ่งมันก็จะคล้ายๆฝั่งฮ่องกงแหละ แต่ว่าฝั่งฮ่องกงอ่ะ มันจะแบบเก่ากว่านิดนึง แต่ตอนนี้ว่าฝั่งฮ่องกงก็เริ่ม renovate แล้วนะ สมัยก่อนแม่เขาเป็นสาวฮ่องกงนะเพราะอากงอ่ะถ้าอยู่ฮ่องกงใช่ไหมแม่เขาก็มาเป็นสาวฮ่องกงอยู่พักหนึ่งใช่ไหมมีหนุ่มฮ่องกงมาจีบบ้างไหมอ่ะแม่
ไม่มีเลยไปกับพ่อตลอด
ไปกับพ่อไปกับอากงตลอด ตอนที่พ่อแท็บอะจีบแม่ใหม่ๆอะตอนนั้นก็นานมากแล้วหลายปีมากแล้วอะอันนี้ต้องแบบ
ไม่ได้จีบแม่ใหม่ๆ
พ่อ
คือตอนมาขอแต่งงานก็เลย
ขอแต่งงานอ่ะเดี๋ยวต้องถ่ายหน้าพ่อด้วยเรื่องเนี้ย
36 37 ปี
พ่อกงเขาให้พ่อกินอะไรบ้างพ่ออกงเป็นคนจีนใช่ปะเขาให้พ่อกินอะไรบ้าง
น้ำแกงตุ๊กแก
น้ำแกงตุ๊กแกแล้วอะไรอีก
ซุปงู สมองห่านตะภาพ
หัวนกพิราบ
ตะภาพเหรอ
ตะภาพน้ำแบบสับเห็นเห็นสับหัว
มากินที่ฮ่องกงใช่ปะ
ใช่ และต้องไปรอร้านอาหาร2 ชั่วโมง เพื่อจองโต๊ะ
สมัยก่อนอะอาหารพวกเนี้ยถือว่าเป็นอาหารที่แพงใช่ไหมแม่ก็คือแบบกินในภัตตาคารนะทุกคนไม่ได้แบบกินที่มันแบบน่ากลัวน่ากลัวนะเป็นการท้าวัดใจเหรอแม่เขาเรียกว่าเป็นการท้าวัดใจหรืออะไรลองดู ว่าพ่อจะกินหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรออากงอะ
ลองดูมั้ง <laughs> เป็นเคลียร์ซุปไงแม่ไม่กล้ากินเลยแต่พ่อต้องกิน
เคซุปแต่มันเห็นตุ๊กแกทั้งตัว
แม่ก็เลยถามว่าอ๋อพ่อกินด้วยเหรอกลัวเขาไม่ให้ลูกสาวเหรอหรือไง
แต่ไม่ไหวนะซุปงูก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ลูกงูมันก็โอเคนะ แต่ว่าแม่ไม่ชอบเพราะมันใส่ใบส้มมันจะมีกลิ่นแบบส้มๆ
พ่อแล้วถ้าเกิดใครมาขอแทบอะพ่อจะให้เขากินซุปอะไร
แถมเงิน
แถมเงินด้วยวะ
แฟนมาเต็มเลยเพราะว่าต้องการเงิน <laughs> และทิ้งครับ
ถึงแล้วจ้า ร้านเจ็ดการ์เด้นร้านประจำนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีโต๊ะหรือเปล่านะฮะ ไปเลยค่ะ เมนูเขานะคะ ก็จะเป็นแบบมี lunch menu มี dinner menu นะคะ มันก็จะมีทั้งแบบติ่มซำต่างๆนะคะ ราคาก็คือแบบกลางๆถึงสูง <laughs> เข่งละประมาณแบบ60 60 60 ประมาณ 250 300 อย่างเงี้ยต่อเข่งนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีติ่มซงติ่มซำอุ้ยอันนี้ของโปรดมากก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอดนะคะขนมขนม แต่มันก็จะมีแบบพวกโรสกูดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยให้ด้วย น่ากินมาก วันนี้เราก็คือสั่งนกพิราบทอด เมื่อก่อนมาฮ่องกงก็ต้องกินนกพิราบทอดตลอดนะคะ แต่ว่าจะไปจับทอดเองไม่ได้นะ ต้องกินในฟาร์มนะหญิงว่านกจะ bringing you เอานะ เดี๋ยวว่านกจะกินนะคะคุณสาวห้ามนะคะ เราก็ต้องสั่งในแบบร้านอาหารที่เชื่อถือได้ แล้วก็อยู่ในฟาร์มเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ
โด
ผีเจียนค่ะ
ปีเตอร์ไรอันนี้
แต่ใครมาที่นี่ก็คือต้องดูราคาดีๆนะคะ เพราะบางเมนูมันก็จะแบบราคาค่อนข้างสูง อันนี้คือมาเพื่อกินแบบมากินพีเจียน
คืออันนี้มันเป็นร้านเก่าแก่ที่เรากินกันเมื่อก่อนเนี่ยติ่มซำที่เมืองไทยก็ยังไม่ได้มีร้านอร่อยมากติ่มซำร้านเนี้ยก็จะมา อร่อยที่สุด
แต่ตอนนี้ที่หนึ่งในใจของคนในครอบครัวก็จะคือร้านที่ Golden Tulip ชื่อร้านฟุกหยวน หิวมากเหรอคะแม่แทบก็หิวมาก อันนี้นะคะของเด็ดก็คือนกพิราบนะคะ ทอดกับนกพิราบแบบกรอบนะคะ มาค่ะ อันนี้เป็นผักโปรดคุณแม่นะคะ เต่าหมิว นี่ค่ะ นกพิราบ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันคือนกพิราบทอดหรือมันเป็นนกพิราบอะไรของมัน ลองชิมนกพิราบไม่อยากใช้มือเลยภัตตาคารอย่างนี้ แต่ว่าเขาก็ใช้มือกันพี่วินใช้แล้วฉันก็ใช้บ้างเนาะ แต่คนฮ่องกงเขาก็กินใช้มือกันนะบางที ดีมากๆ อันนี้ครับสั่งมานะคะเป็น fish นะฮะ รู้สึกอาหารที่เนี่ยจะเป็นแบบรสชาติแบบ soft ๆใสๆ ใครคิดถึงนกนะฮะก็จะคิดถึงแบบเป็ดย่างที่ไม่มีความสาบ แม่ว่านกพิราบรสเหมือนอะไร
ว่าเหมือนนก
กินได้หมดนะแต่ต้องกินห่านด้วยเนี่ยนะนี่นะคะกินติ่มซำที่นี่ซะหน่อยอุ้ยชิ้นใหญ่นะกินมาก
แต่รู้ไหมว่า
ให้อธิบายผักอันนี้ให้ฟังคุณแม่เขาอยากให้อธิบายนะคะผักเตาหมิวอ่ะแม่ว่าไงนะคะ
เป็นยอดถั่วลันเตาที่จะออกเฉพาะหน้าเทศกาลได้เฉพาะหน้าหนาว
ผักเตาหมิวเป็นยอดถั่วลันเตานะคะที่จะออกเฉพาะหน้าหนาวเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นไปนะคะเมืองไทยไม่ค่อยมีนะแม่หากินยาก
อร่อยมาก
อร่อยมากนะคะนั่นคงต้องกินนกต่อคอนเทนต์ก็คือพากินนกพิราบฮ่องกง นกพิราบที่นี่ตกตัวเท่าไหร่นะ ตกตัวละประมาณ88เหรียญนะครับ
ยังไม่รวม VAT ยังไม่รวม service นะจ๊ะ
ก็ตกประมาณ400 บาทกินนกพิราบนี่เสียเวลามากนะทุกคน
ทำไม
เนื้อมันน้อยมากแล้วกว่าฉันจะกัดออกหมดได้นะ แล้วทุกคนก็มองฉันเหมือนแบบลุ้นเอาใจช่วยว่าฉันจะกินนกพิราบแพทมันออกมาหมดไหม ตัวข้างๆเด็กร้องไห้งอแงมากกำลังจะโดนตีแล้วพ่อนางกำลังจะตีนางแล้ว พี่วินเขาคุยกับพี่บิ๊กอยู่นะเพราะว่า พี่บิ๊กพาลูกออกไปข้างนอกแบบ breakfast ครั้งแรก บอกร้องไห้ไม่หยุด โอเคเดี๋ยวขอตัวกินข้าวแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวออกไปเดินเล่นกันต่อจ้ะ อยู่เส้นนาธานโรดนะคะซึ่งเป็นร้านแบบเส้นฮิตของแบบการช้อปปิ้งนะทุกคน ก็คือของช้อปปิ้งเยอะมากนี่คือเดินตั้งแต่เช้านี่เป็นเวลา4 โมงแล้วนะคะซึ่งเราได้เดินแบบฉ่ำมากออกจากร้านอาหารนะประมาณ2 โมงแต่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเหนื่อยขอแบบพักผ่อนนิดนึงนะเดี๋ยวนี้แบรนด์เนมนะคะที่ฮ่องกงราคาแพงนะทุกคนแบรนด์เนมที่นี่แพงกว่าไทยนะคะบางอย่างก็แพงกว่าถูกกว่ามันแล้วแต่ร้านเลยอะถ้าเราเข้าร้านแบบที่ไม่เป็น authorized dealer อะไรเงี้ยมันก็แพงลองเข้าไปดูแบรนด์เนมมือสองมาก็แพงก็เลยไม่รู้จะซื้ออะไรทุกอย่างแบบค่อนข้างแบบราคาขึ้นนะคะอาหารการกินเดี๋ยวนี้ก็ราคาค่อนข้างแบบค่าครองชีพสูงขึ้นอ่ะฮ่องกง โอเคเดี๋ยวเดินต่อ ตอนนี้ฮ่องกงอ่ะ ถ้าแบบค่ำๆประมาณ4 ทุ่มคือเงียบมาก ถ่ายรูปสวยมากทุกคน แต่ไม่มีคนถ่ายให้จ้า ก็คือแบบสวยอ่ะ นี่เรานะคะมา drinking นิดหน่อยนะคะ คนเดียวนะคะ อยู่ในแบบเหมือนเวิ้งๆอ่ะ เดี๋ยวขึ้นปักหมุดไว้ให้นะคะ น่ารักมากเหมือนอารมณ์แบบประมาณแบบ เวิ้งที่แบบคนมากินข้าว outdoor แล้วก็มี indoor ด้วยอะไรเงี้ย ซึ่ง Tabbii นะคะจะยอมได้ไงคะ Prosecco คนเดียวหนึ่งขวด ให้มันเลิศให้มันปังเนาะ เมื่อกี้แบบเดินช้อปปิ้งแต่ไม่มีอะไรอ่ะ ถ้าย่าน Causeway Bay จะเป็นเหมือนแบบ street fashion นะคะ จะไม่ได้เป็นแบบ high brand เยอะ นอกจากเดินเข้าห้างอะไรเงี้ย เอาง่ายๆเลยแบบ Tommy เสื้อยืด Tommy ที่แบบซื้อใส่ประจำเงี้ย ราคาค่อนข้างสูงนะคะ สูงกว่าที่ไทย แล้วก็สูงกว่าที่อังกฤษ สูงกว่าที่ US เพราะฉะนั้นก็ไม่ซื้อเนาะ โอเค เดี๋ยวเดินกลับโรงแรมนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย